มากันที่เรื่องดีๆสำหรับหลายๆคนที่นะคะรอที่จะซื้อพันธบัตรนะคะเป็นพันธบัตรออมทรัพย์ รุ่นออมเพิ่มสุขรอบพิเศษ ซึ่งสนบ.จะเปิดจองซื้อตั้งแต่ 22 ก็คือพรุ่งนี้
สบน
จนขออภัยสบน.ขออภัยค่ะสบน.นะคะตั้งแต่
ครับ
22 ถึง 24 สิงหาคมนี้นะคะให้ผู้ที่ไม่ได้รับการจัดสรรในรอบเดือนมิถุนายนกำหนดวงเงินจองซื้อสูงสุดรายละ 2 ล้านบาท นางแพทริเซียมงคลวณิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.นะคะบอกว่าจะเปิดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมเพิ่มสุขรอบพิเศษในวงเงิน 21,000 ล้านบาทผ่านธนาคารตัวแทน 4 แห่ง ก็คือธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยและธนาคารไทยพาณิชย์โดยแบ่งเป็นการจำหน่ายให้แก่ประชาชนวงเงิน 20,000 ล้านบาท 2 รุ่นก็คือรุ่นอายุ 5 ปีดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเฉลี่ย 2.90% ต่อปีและรุ่นอายุ 10 ปีดอกเบี้ยขั้นบันไดเฉลี่ย 3.60% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนค่ะ โดยที่จัดสรรด้วยวิธี small lot first นะคะจองซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาททวีคูณรอบละ 1,000 บาทจองซื้อได้สูงสุดรายละ 2 ล้านบาทรวมทุกธนาคารจองซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคมนี้ส่วนวงเงินอีก 1,000 ล้านบาทจำหน่ายวันที่ 29 ถึง 30 สิงหาคมให้แก่นิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไรตามที่กระทรวงการคลังกำหนดเป็นรุ่นอายุ 10 ปีดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเฉลี่ย 3.30% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนซื้อได้แบบไม่จำกัดวงเงินจัดสรรด้วยวิธี first come first serve นะคะผู้อำนวยการสบน.บอกว่าการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ในครั้งนี้เป็นรุ่นอายุและดอกเบี้ยเดียวกับพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมเพิ่มสุขในรอบจำหน่ายเมื่อเดือนมิถุนายน 2565 ซึ่งครั้งนั้นนะคะมีปัญหาเทคนิคทางด้านระบบงานจึงนำวงเงินที่เหลือในรอบนั้นแล้วก็เพิ่มเติมวงเงินอีกส่วนหนึ่งมาเปิดจำหน่ายให้กับผู้ที่ไม่ได้รับจัดสรรในรอบจำหน่ายผ่านธนาคารตัวแทนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยสามารถตรวจสอบว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ซื้อได้หรือไม่ที่เว็บไซต์สบน.และเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ